สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชน์ขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ จากเพจ Facebook King Street Food ที่ได้โพสต์ภาพของหญิงสาวรายหนึ่ง ซึ่งกำลังขายไก่ทอดอยู่ โดยทางเพจได้ระบุข้อความว่า ไก่ทอด ตลาดนัดวัดไผ่เงิน กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล ชาวเน็ตจำนวนมากต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน ว่าแม่ค้ารายนี้หน้าคล้ายกับลิซ่าหรือลลิสามโนบาล ทั้งยังมีชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาคอมเมนต์แซวอีกนะครับว่าไก่ยืนกินหรือเปล่าครับ แนะนำให้ย้ายไปขายที่เยาวราชครับ รับรองโซเอาเลยครับ ลิซ่าไก่ทอด ถ้าไปเยาวราชหมดตั้งแต่น้ำมันยังไม่ร้อน ผู้ใช้ TikTok ได้โพสต์คลิปที่พี่วินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งกำลังยืนกดเงินอยู่ที่ตู้ เอ ที เอ็ม แต่ว่ายืนกดอยู่นานถึงครึ่งชั่วโมง เงินก็ไม่ออกมา จนพนักงานแถวนั้นต้องเข้าไปช่วยเหลือ เพราะนึกว่าใช้ไม่เป็น แต่หลังพนักงานได้เดินเข้าไปช่วยพี่วินกดเงิน ตู้ เอ ที เอ็ม ก็คายบัตรออกมา และทำให้เข้าใจถึงเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงกดเงินไม่ได้ ไม่ใช่บัตร เอ ที เอ็ม แต่มันเป็นใบขับขี่ จนพนักงานเองถึงกับต้องพูดออกมาว่า
ไอ้นี่มัน
มันไม่ใช่บัตร เอ ที เอ็ม มันเป็นขับขี่ไม่ใช่หรอ
เออใบขับขี่
จนตัวพี่วินเองนะครับก็อึ้งและก็จากไป อย่างไรก็ตามต่อมานะครับ ก็พบว่าใบขับขี่ใบนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ใบขับขี่ของพี่วินมอเตอร์ไซค์อีกเช่นกัน เอ้า แต่เป็นใบขับขี่ของคนอื่นที่ทำตกเอาไว้ แล้วพี่วินเก็บได้ ก็นึกว่าเป็นบัตร เอ ที เอ็ม เลยลองเข้ามากดดู เผื่อเดารหัสถูกและก็ได้เงินไปแม่ จากผู้ใช้ TikTok ที่มีบัญชีชื่อว่าออมมิหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองที่ได้แชร์คลิปสุดฮาเผยเคล็ดลับป้องกันรองเท้าหาย ที่ใครเห็นแล้วก็ขำในความเล่นใหญ่ไม่ได้ โดยในคลิปนะครับได้ระบุข้อความว่าเมื่อคุณรองเท้าหาย แล้ววันนี้ซื้อคู่ใหม่มา โดยจะเห็นได้จากในคลิปว่าเธอนั้นใช้ที่ล็อกล้อจักรยานยนต์มาล็อกรองเท้าเอาไว้ด้วยกัน พร้อมกับข้อความที่เขียนว่าไม่ใช่ของมึง แหกตาก่อนหยิบ โดยหลังจากคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแล้วต้องเป็นแต่ป๊อปทีนด้วยนะ โดยชาวเน็ตหลายๆคนต่างก็ฮาไปกับการแก้ปัญหาในวิธีแบบนี้นะครับ โอ้โห สำนักข่าวต่างประเทศได้รายงาน นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการชันสูตรซากหมาป่าดึกดำบรรพ์ที่ถูกแช่อยู่ในชั้นเยื่อแข็ง อายุกว่า สี่หมื่นสี่พัน ปี หลังน้ำแข็งได้ละลายจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยซากหมาป่าตัวดังกล่าวนะครับ ถูกค้นพบเมื่อปี สองพ พันยี่สิบเอ็ด ในเขตอาบิสกีของภูมิภาคยากุเตีย อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศรัสเซีย โดยอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ เนื่องจากอยู่ในชั้นเยือกแข็งมานานกว่า สี่หมื่นสี่พัน ปี นับเป็นการค้นพบนักล่าในยุคไพลสโตซีนตอนปลายครั้งแรกของโลก ด้านทีมวิจัยระบุ ว่าการชันสูตรนี้มีเป้าหมายเพื่อทำความเข้าใจวิถีชีวิตของสัตว์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ และข้อมูลเกี่ยวกับชนเผ่ายากูเตียเมื่อ สี่หมื่นสี่พัน ปีก่อน รวมถึงการศึกษาทำความเข้าใจถึงสาเหตุที่ทำให้สัตว์และพืชสูญพันธุ์ในอดีต โดยปกติจะพบซากสัตว์กินพืชบริเวณดังกล่าว แต่ในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการพบซากสัตว์กินเนื้อ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา สำนักข่าวซินหัวได้รายงาน กองทัพผู้ช่วยเป็ดกว่า หนึ่งพันหกร้อย ตัว ได้เดินลงกลางนาข้าวแห่งหนึ่ง ในเมืองซวงยาซาน มณฑลเหยหลงเจียง ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน โดยเป็ดเหล่านี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของเกษตรเชิงนิเวศที่ผสมผสานการปลูกข้าว และเพาะเลี้ยงเป็ดที่ช่วยกำจัดแมลงศัตรูพืช และวัชพืชในนาข้าวเป็นอาหาร ทำให้เกษตรกรไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีกำจัดศัตรูพืชมากเกินไป ขณะที่ขี้เป็ดยังกลายเป็นปุ๋ยออร์แกนิกจากธรรมชาติ ที่ช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินอีกด้วย การทำนาข้าวผสมเลี้ยงเป็ดรูปแบบนี้ ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของการพัฒนาการเกษตรที่ยั่งยืน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวัง และทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand